นิทานเรื่อง ยายคำกับตำนานวันลอยกระทง เสียงน้ำในคลองหน้าบ้าน ไหลเอื่อยๆ ท่ามกลางลมหนาวปลายฝนต้นหนาว กลิ่นดอกบัวหลวงลอยมากับสายลม บ้านไม้ริมน้ำของยายคำ เป็นจุดนัดพบของสาวๆในหมู่บ้านทุกปี ในคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง เพราะทุกคนรู้กันดีว่า ยายคำจะเล่าตำนานวันลอยกระทงให้ฟัง พร้อมสอนทำกระทงจากใบตองและดอกไม้หอม มาแล้วเหรอลูกๆ เอ้า เข้ามานั่งในศาลาเถอะ ลมเย็นนัก ยายคำเอ่ยพร้อมรอยยิ้มอบอุ่น มือเหี่ยวย่น ค่อยๆ จัดตะกร้าดอกไม้ไว้ตรงหน้า ยายจ๋า ปีนี้หนูอยากรู้จริงๆเลย ว่าทำไมเราต้องลอยกระทงกันทุกปี บางคนก็แค่ลอยให้สวยๆ ถ่ายรูปลงไอจีเฉยๆ เสียงมิน สาวรุ่นวัยยี่สิบต้นๆ เอ่ยพลางหัวเราะเบาๆ ยายคำยิ้ม อ๋อ เดี๋ยวนี้เขาลอยกระทงด้วยโทรศัพท์กันหรือยังไงนะ เสียงหัวเราะของสาวๆ ดังระงม แต่ก่อนนะลูก กระทงไม่ได้มีไว้แค่ลอยสวยๆหรอก มันมีเรื่องราวของความรักซ่อนอยู่ด้วย สาวๆ หันมามองตาเป็นประกาย เรื่องรักเหรอยาย ยายคำพยักหน้า ใช่สิ เรื่องรักของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่งดงามทั้งรูปร่างและจิตใจ ชื่อว่านางนพมาศหรือท้าวศรีชุลาลักษณ์ ยายคำเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงช้าแต่ชัด เสียงจิ้งหรีดข้างคลองขับกล่อมเบาๆ เหมือนจังหวะดนตรีประกอบตำนาน ครั้งนั้นเมืองสุโขทัยรุ่งเรืองนัก มีพระมหากษัตริย์องค์หนึ่ง ทรงพระปรีชาสามารถ และมีหญิงสาวคนหนึ่ง ผู้เป็นสนมเอกผู้เฉลียวฉลาด เธอไม่เพียงงามด้วยหน้าตา แต่ยังงามด้วยจิตใจที่อ่อนโยน นางนพมาศรักในธรรมชาติ รักในสายน้ำ และเชื่อว่าทุกสิ่งมีวิญญาณ โดยเฉพาะแม่คงคา ผู้ให้ชีวิตแก่สรรพสิ่งบนแผ่นดิน วันหนึ่ง นางได้คิดประดิษฐ์กระทงดอกบัว เพื่อลอยถวายเป็นเครื่องสักการะต่อพระแม่คงคา เพื่อขอขมาในสิ่งที่มนุษย์ทำให้น้ำสกปรก และขอพรให้ชีวิตสะอาดบริสุทธิ์ ดุจแสงจันทร์ เสียงยายคำทอดยาว เหล่าสาวๆนั่งฟังนิ่ง ราวกับได้เห็นภาพนางนพมาศในใจ แล้วนางนพมาศได้เจอรักไหมยาย มินถามขึ้นอีกครั้ง ยายคำหัวเราะเบาๆ แน่นอนลูก ความรักของนางนั้นงดงามนัก พระร่วงเจ้าเห็นความดีและความงามของนาง ก็หลงไหลในปัญญาและจิตใจ นางจึงได้เป็นหญิงคนแรกที่พระองค์โปรดให้ถวายงานใกล้ชิดในคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง คืนที่แสงจันทร์กลมโตส่องน้ำเหมือนคืนนี้นี่แหละลูก สาวๆทุกคนเงยหน้ามองจันทร์ แสงนวลทาบใบหน้าอ่อนเยาว์ของพวกเธอ ยายคำยิ้มเมื่อเห็นสายตาแต่ละคู่แฝงความฝันบางอย่าง นางนพมาศไม่ได้สร้างแค่กระทงสวย แต่สร้างตำนานแห่งความรักและการขอบคุณ ให้คนรุ่นหลังได้ลอยต่อกันมาเป็นร้อยๆปี ยาย เสียงของฟ้าสาวอีกคนดังขึ้น แล้วตอนยายสาวๆ ยายเคยลอยกระทงกับคนรักไหม คำถามนั้นทำให้ยายคำเงียบไปชั่วขณะ ดวงตาเธอไหววูบ เหมือนคลื่นน้ำสะท้อนจันทร์ เคยสิลูก ยายเอ่ยเสียงเบา ยายเคยลอยกับตาคำ เสียงหัวเราะเบาๆ ดังจากสาวๆ แต่ยายยังคงยิ้ม เธอพูดต่ออย่างอ่อนโยน ตอนนั้นยายยังสาวเหมือนพวกเองนี่แหละ ริมแม่น้ำยังเหมือนเดิม จันทร์ก็เหมือนเดิม แต่คนลอยด้วยจากไปแล้ว น้ำเสียงนั้นอบอุ่นปนเศร้า จนสาวๆเงียบลงทันที แต่ยายจำได้ดี ยายคำมองออกไปยังแม่น้ำ ตาคำเอากระทงมาลอยคู่กัน เขียนชื่อเราสองคนบนใบตองเล็กๆ แล้วบอกว่าถ้ากระทงลอยไปทางเดียวกัน แปลว่าเราจะไม่พรากจากกัน แล้วมันลอยไปทางเดียวกันไหมยาย มันลอยไปจนสุดสายตาเลยลูก ยายคำหัวเราะทั้งน้ำตา หลังจากนั้นปีถัดมา เขาก็ต้องไปทำงานในเมือง แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย บรรยากาศรอบศาลาเงียบลง มีเพียงเสียงน้ำไหลเอื่อยๆ กับแสงจันทร์ที่สะท้อนในดวงตาของยาย แต่ยายไม่เสียใจนะลูก เพราะยายยังได้ลอยกระทงทุกปี เหมือนเขายังอยู่ข้างๆยายอยู่เสมอ มินยกมือแตะไหล่ยายเบาๆ ยายจ๋า หนูว่าความรักแบบนั้นสวยมากเลย ยายคำพยักหน้า ใช่จ้ะ ความรักแท้มันไม่หายไปไหนหรอก มันแค่เปลี่ยนที่อยู่ ไปอยู่ในความทรงจำ ในแสงจันทร์ และในสายน้ำที่เราลอยกระทงนี่แหละ สาวๆทุกคนมองหน้ากันอย่างซาบซึ้ง เสียงน้ำในคลองยังคงไหล เสียงหัวใจของแต่ละคนก็ดังขึ้นเบาๆอย่างไม่รู้ตัว
คืนนั้นเหล่าสาวๆอยู่ช่วยยายคำทำกระทงด้วยมือ ทั้งใบตอง ก้านกล้วย ดอกดาวเรือง และเทียนหอม บางคนเขียนชื่อของตัวเองกับคนที่แอบชอบลงไปในกระทงเล็ก ก่อนจะลอยกระทง ยายคำกล่าวเบาๆว่า จงอธิษฐานด้วยใจสะอาด ไม่ว่ารักหรือขอพร ขอให้มันมาจากความจริงใจ เหมือนแสงจันทร์ที่ไม่เคยโกหกใคร แสงเทียนส่องกระทบใบหน้าสาวๆแต่ละคน เงาของพวกเธอลอยระยิบระยับในผืนน้ำ คืนนั้นกระทงทุกใบไม่ได้ลอยเพียงเพื่อขอขมา แต่ลอยไปพร้อมความรัก ความหวัง และความฝันของหัวใจสาวๆแต่ละคน
ผ่านไปหนึ่งปีเต็ม หลังคืนนั้นที่สาวๆได้ฟังยายคำเล่าเรื่องนางนพมาศกับความรักของยายกับตาคำ ปีนี้ลมหนาวมาก่อนเวลา น้ำในคลองเต็มตลิ่ง แสงจันทร์ขาวนวลลอยขึ้นเหนือหลังคาไม้ไผ่เหมือนเดิม และที่ศาลาริมน้ำหลังเดิมนั้น เสียงหัวเราะของสาวๆก็ดังขึ้นอีกครั้ง ยายจ๋า หนูคิดถึงยายจังเลย ปีนี้ยายต้องเล่าให้ฟังอีกนะ เสียงมินดังขึ้นก่อนใคร เธอถือกระทงใบตองรูปหัวใจมาวางไว้ตรงหน้า ยิ้มสดใสราวกับจันทร์ในน้ำ เออ เอ็งนี่พูดมากเหมือนเดิมนะมิน ยายคำหัวเราะ พลางตักขนมกล้วยวางให้สาวๆ พอถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง ยายก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละลูก รอให้ลูกหลานมาลอยกระทงด้วย ฟ้า หนึ่งในสาวกลุ่มนั้นที่เมื่อปีก่อนยังเงียบขรึม ปีนี้กลับดูสดใสขึ้นมาก แต่ในแววตาเธอยังแฝงความเศร้าแบบบางๆ ที่แม้แต่แสงจันทร์ก็ยังสะท้อนไม่หมด ยายจ๋า ฟ้าเอ่ยเบาๆ ถ้าคนเราลอยกระทงไปพร้อมใครสักคน แต่ต่อมาเขาหายไปจากชีวิต แล้วเรายังลอยคนเดิมอยู่ มันจะยังมีความหมายไหมจ๊ะ ยายคำมองฟ้าด้วยแววตาเข้าใจ เธอวางมือลงบนมือของฟ้าเบาๆ ลูกเอ๋ย ความรักมันไม่ได้หายไปกับคนหรอก มันแค่เปลี่ยนที่อยู่ เหมือนน้ำในแม่น้ำนี่แหละ บางทีก็ไหลไป แต่กลิ่นของมันยังอยู่ในลมเสมอ มินรีบถามเสริม ยายหมายความว่าไงจ๊ะ ยายยิ้มบางๆ แล้วเริ่มเล่าเรื่องใหม่ เสียงของเธอนุ่มเหมือนสายลมยามค่ำ เมื่อหลายสิบปีก่อน ยายเคยมีเพื่อนสาวคนหนึ่งชื่ออรุณ เป็นคนใจดีและรักเสียงเพลง เธอเคยลอยกระทงกับชายคนรักทุกปี เขาสัญญาว่าจะกลับมาทุกวันเพ็ญเดือนสิบสอง แต่ปีนั้นเขาไม่มา สาวๆเงียบกริบ จ้องตายายอย่างตั้งใจ อรุณเศร้ามาก แต่ก็ยังมาลอยกระทงทุกปี เธอลอยกระทงพร้อมจดหมายเล็กๆ เขียนถึงเขา ขอบคุณสำหรับรักที่เคยมี วันหนึ่งหลังจากลอยกระทงเสร็จ เธอได้ยินเสียงใครบางคนร้องเพลงเก่าๆที่เขาเคยร้องให้ฟัง เธอหันไปดู เห็นชายคนหนึ่งในชุดสีขาวยืนอยู่ตรงข้ามฝั่ง เขายิ้มให้ แต่เมื่อเธอกระพริบตา เขาก็หายไป เหลือเพียงกระทงสองใบ ลอยคู่กันกลางน้ำ ยายคำแผ่วลง ตั้งแต่นั้นมา ทุกคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง ถ้าใครมาลอยกระทงแถวนี้ตอนจันทร์สวย เขาจะได้ยินเสียงเพลงของอรุณกับคนรักดังแว่วๆมาในสายลม สาวๆ พากันขนลุก แต่ก็รู้สึกอบอุ่นในใจ มินพูดเสียงเบา ยาย ฟังดูเศร้า แต่ก็โรแมนติกมากเลยนะ ยายคำหัวเราะเบาๆ ใช่ลูก บางทีความรักก็ไม่ได้จบเพราะการจากลา มันยังอยู่ในความทรงจำ เหมือนเสียงจันทร์ที่กระซิบถึงรักเก่าในค่ำคืนนี้ ขณะนั้น ลมเย็นพัดผ่าน สายน้ำสะท้อนแสงจันทร์เป็นระลอกคลื่น ฟ้านั่งนิ่ง รู้สึกเหมือนคำพูดยายคำทะลุเข้ามาในหัวใจเธอ เพราะเธอเองก็เคยมีรักที่หายไป เขาชื่อภพ หนุ่มจากกรุงเทพที่มาทำงานวิจัยน้ำในหมู่บ้านเมื่อสองปีก่อน คืนหนึ่ง เขาเคยมาชวนเธอลอยกระทงริมคลองนี้ เขียนชื่อทั้งคู่บนกระทงกลีบดอกบัว แล้วพูดว่า ถ้ากระทงเราลอยคู่กันไปจนสุดสายตา ฉันจะกลับมาหาเธอทุกปี แต่ปีถัดมาเขาไม่กลับมาอีกเลย ไม่มีข้อความ ไม่มีคำอธิบาย ฟ้าคิดว่าความทรงจำนั้นคงลอยหายไปเหมือนกระทงในคืนวันเพ็ญ แต่คืนนี้พอได้ฟังยายคำเล่าเรื่องอรุณ เธอกลับรู้สึกว่าเสียงลมที่พัดอยู่ เหมือนกำลังบอกอะไรบางอย่าง ยายจ๋า หนูขอไปลอยกระทงก่อนนะ เธอพูดเสียงเบาแล้วเดินถือกระทงไปที่ท่าน้ำ ลมพัดเอื่อยๆ กลิ่นเทียนหอมลอยคลุ้งไปทั่ว เธอหลับตาและพึมพำอธิษฐาน ขอให้ความทรงจำที่ดียังอยู่กับเราเสมอ แม้คนจะไม่อยู่ก็ตาม เธอค่อยๆ วางกระทงลงในน้ำ แสงเทียนสะท้อนกับผิวน้ำเป็นวงกลมสว่างไหว แต่ทันใดนั้นเอง เสียงแผ่วเบาเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหลัง กระทงของคุณ สวยเหมือนปีนั้นเลยนะ ฟ้าหันขวับ หัวใจเต้นแรง ชายคนหนึ่งในชุดสีขาวยืนอยู่ตรงนั้น พบ คุณ เธอเสียงสั่น คุณ กลับมาได้ยังไง เขายิ้มจาง ผมสัญญาไว้ว่าจะกลับมาในคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง แค่ใช้เวลานานไปหน่อย ฟ้ายืนนิ่ง น้ำตาคลอ เธอมองเขาแล้วหัวเราะทั้งน้ำตา ยายคำพูดถูกจริง ๆ เลย คืนนี้เหมือนกระซิบถึงรักเก่าเลย เขายิ้ม ผมได้ยินเสียงเพลงลอยมาจากฝั่งนู้นเลยเดินตามมา เหมือนเสียงนั้นเรียกผมให้กลับมาเจอคุณ ทั้งคู่ยืนมองกระทงที่ลอยเคี่ยงกันในน้ำโดยไม่พูดอะไร แสงจันทร์อาบทั่วสายน้ำและหัวใจของพวกเขา ยายคำที่ยืนมองอยู่ห่างๆยิ้มอย่างอ่อนโยน เห็นไหมลูกเธอพูดเบาๆ กับสาวๆที่เหลือ ความรักแท้ ต่อให้ห่างแค่ไหน ถ้ามันบริสุทธิ์ มันก็จะกลับมาในคืนที่จันทร์เต็มดวงเสมอ เสียงเพลงแผ่วเบาแว่วมาอีกครั้งจากลำคลอง เสียงนั้นเหมือนเสียงของอดีตที่ยังคงอยู่ อ่อนโยน อบอุ่น และเต็มไปด้วยความทรงจำในค่ำคืนนั้น จันทร์เหมือนยิ้มอยู่บนฟ้า ราวกับมันเองก็ได้เห็นการกลับมาของรักเก่าที่ยังไม่จางหายไปตามกาลเวลา
เสียงน้ำไหลเอื่อยๆ รินผ่านคลองหน้าบ้านยายคำเหมือนทุกปี แต่ปีนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป กลิ่นลมเย็นหอมกลีบดอกบัว และหัวใจของใครบางคนก็เต้นแรงกว่าทุกคืนวันเพ็ญที่ผ่านมา หลังจากคืนที่ฟ้าได้พบพบอีกครั้ง ทุกคนในหมู่บ้านต่างพูดถึงราวกับเป็นเรื่องอัศจรรย์ เหมือนความรักที่ลอยไปกับกระทง ได้ลอยย้อนกลับมาหาเจ้าของอีกครั้ง ฟ้ายังคงมาหายายคำทุกเย็น วันหนึ่ง เธอช่วยยายเตรียมวัสดุทำกระทงไว้ตั้งแต่บ่าย ใบตองเขียวมันวาว ดอกดาวเรืองเหลืองสดวางเรียงในตะกร้า เทียนขาวเล่มเล็กๆ นอนนิ่งรอเวลาได้ถูกจุดขึ้น ในคืนเพ็ญเดือนสิบสอง ยายจ๋า ปีนี้จะเล่าเรื่องอะไรให้พวกหนูฟังอีกล่ะ มินถามขณะตัดใบตอง ยายคำหัวเราะเบาๆ ปีนี้ยายจะเล่าเรื่องสุดท้าย เรื่องที่ยายไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยสักคน เสียงสาวๆเงียบลงทันที บรรยากาศเย็นสงบลง เหลือเพียงเสียงจักจั่นร้องไกลๆ ยายคำมองไปยังสายน้ำ ดวงตาเธอเป็นประกาย ราวกับสะท้อนจันทร์ที่ยังไม่ขึ้น เมื่อหลายสิบปีก่อน ยายเยงก็เคยลอยกระทงกับคนที่ยายรักที่สุด เขาชื่อคำเหมือนกันกับชื่อยาย เขาเป็นคนอ่อนโยน มือรอยยิ้มที่อบอุ่นกว่าดวงจันทร์คืนเพ็ญ เราเจอกันในคืนลอยกระทงตอนยายยังสาว เขาช่วยถือกระทงให้ยาย แล้วบอกว่า ถ้ากระทงของเราลอยคู่กันไปจนสุดสายตา แปลว่าเราจะรักกันจนวันตาย แล้วเป็นยังไงต่อคะยาย ฟ้าถามเบาๆ กระทงเราก็ลอยไปด้วยกันจริงๆ แต่ไม่นานหลังจากนั้น เขาต้องไปทำงานไกล ยายรอเขากลับมาเหมือนที่สัญญาไว้ แต่เขาไม่เคยกลับมาอีกเลย เสียงของยายคำสั่นน้อยๆ แต่แฝงด้วยรอยยิ้มที่ไม่เศร้าอีกแล้ว ตอนนั้นยายเสียใจมาก จนไม่กล้าลอยกระทงอีกหลายปี แต่วันหนึ่ง ยายฝันเห็นเขามายืนยิ้มอยู่ริมแม่น้ำ บอกยายว่า อย่ารออีกเลยนะ ลอยกระทงเถอะ เพราะทุกครั้งที่เจ้าลอย ฉันจะอยู่ตรงนั้นเสมอ
สาวๆเงียบไปอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมพัดกลีบดอกบัวปลิวเบาๆ มินยกมือเช็ดน้ำตา ยายจ๋า ตาคำรักยายมากเลยนะ ยายหัวเราะทั้งน้ำตา ใช่สิลูก เขารักยายมาก แต่รักแท้มันไม่จำเป็นต้องได้อยู่ด้วยกัน มันแค่ต้องอยู่ในหัวใจของเรา คืนนั้น แสงจันทร์เริ่มโผล่พ้นขอบฟ้า กลมโตและงดงามกว่าทุกปี สาวๆทุกคนแต่งชุดไทยประยุกต์สีพาสเทล ยายคำใส่ผ้าซิ่นเก่า แต่ยังสง่างามราวหญิงในตำนาน ริมคลองเต็มไปด้วยแสงเทียนจากกระทงนับร้อย ฟ้าจับมือพบไว้แน่น เธอหันไปมองยายคำที่ยืนอยู่ตรงท่าน้ำ ยายกำลังจุดเทียนบนกระทงใบเล็กๆ ที่ทำจากกลีบดอกบัวสีขาว ยายจะลอยกระทงด้วยเหรอจ๊ะ ฝาถามยิ้มยิ้ม ยายพยักหน้า ปีนี้ยายจะลอยให้เขาอีกครั้ง เป็นครั้งสุดท้าย เธออธิษฐานเบาๆ เสียงแทบไม่ได้ยิน คำเอ๋ย ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เจอกันอีกครั้ง ใต้แสงจันทร์เหมือนคืนนี้ แล้วเธอค่อยๆวางกระทงลงในน้ำ สายน้ำไหลเอื่อยๆ แสงเทียนสั่นไหว แต่ในวินาทีนั้นเอง เกิดลมอ่อนพัดผ่าน กระทงของยายคำค่อยๆ เคลื่อนมาแนบข้างกับกระทงอีกใบ ที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน มินเบิกตากว้าง ยายจ๋า ดูสิ กระทงมันมาคู่กันเหมือนของยายกับตาคำเลย ยายคำมองกระทงทั้งสองใบที่ลอยเคียงกันไปช้าๆ แล้วหัวเราะเบาๆ เขาคงมารับยายอีกครั้งนั่นแหละลูก แสงจันทร์ตกกระทบใบหน้าของยาย รอยยิ้มของเธออ่อนโยนจนสาวๆทุกคนรู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน ฟ้าและภพมองภาพนั้นอย่างเงียบงัน เขาหันมาจับมือเธอแน่นขึ้น ฟ้า สัญญาได้ไหม ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะไม่ปล่อยให้ความรักของเราลอยหายไปเหมือนกระทง เธอยิ้ม น้ำตาคลอ สัญญา ภพ ยายคำหันมาทางพวกเขา ดวงตาเป็นประกาย จำไว้นะลูกเอ๋ย ความรักไม่ใช่การรอให้ใครกลับมา แต่มันคือการรักษาคำสัญญาที่ให้ไว้กับหัวใจของตัวเอง คำพูดนั้นเหมือนสะกดทุกคนให้เงียบงัน สาวๆหลายคนยกกระทงขึ้นอธิษฐาน คนละคำ คนละใจ แต่ทุกคนมีรอยยิ้ม รอยยิ้มที่อ่อนโยนเหมือนยายคำในคืนจันทร์เพ็ญ แสงจันทร์คืนนั้นสว่างที่สุดในรอบหลายปี เงาของกระทงเรียงรายเหมือนดาวบนสายน้ำ เสียงหัวเราะของยายคำยังแว่วอยู่ในลม ราวกับเธอยังนั่งอยู่ตรงนั้น ศาลาไม้ริมน้ำ บ้านเก่าที่อบอุ่นที่สุดในโลก และเมื่อฟ้ามองไปไกลๆ เธอเห็นกระทงของยายคำลอยเคียงอยู่กับกระทงอีกใบจริงๆ แสงเทียนจากทั้งสองเล่ม รวมกันเป็นดวงเดียว ส่องสว่างกลางสายน้ำอย่างงดงาม แสงจันทร์คืนนี้ไม่ใช่แค่แสงของฟ้า แต่เป็นแสงของคำสัญญาที่ไม่มีวันดับลง แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ วันลอยกระทงไม่ได้มีไว้แค่ขอขมาน้ำ แต่ยังเป็นวันที่ให้เราระลึกถึงความรัก ความกตัญญู และคำสัญญาที่งดงามในใจ ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ แสงจันทร์ยังคงส่องให้เรารู้ว่า รักแท้ไม่เคยจางหายไปกับสายน้ำ ขอบพระคุณที่รับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ